มีโอมีไฟด้วย เราเข้ามาหกโมงแล้วโอ้น่าดึง สวยมาก เปิดเปิดเปิด โอ้
อ่างเก็บน้ำทับลาน บ้านทับลาน
สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกับผม คนหลังคันเองแหละครับ มื้อนี้ผมมาตกปลาอยู่ อ่างเก็บน้ำทับลานครับ อ่างนี้ก็บ่ทันเคยเฮ็ดคลิปหรอกครับเป็นอ่างน้อยๆครับอยู่ในหมู่บ้านทับลาน มื้อนี้มาลองเบิ่ง เพิ่งมามื้อแรกครับ สวยแล้วล่ะตอนนี้ ก็มีหน้าเพิ่นตกปลาอยู่คนหนึ่ง ผมก็สิมาลองเบิ่งถ้าเบิ่งครับมื้อนี้ ว่าสิมีโตบ่ใส่ตะกร้อวิ่งครับเบ็ด เบอร์หนึ่งครับ ตีลงไปแล้วครับเบ็ดสี่ขั้น โอ้ ปลายัง โอ้ยหลุดซ้ำ
ไปยังครับ
โอ้บักใหญ่หนึ่ง จะว่าปลาปลานิ่นไง โอ้
เอาไหมครับเอาไหมเอาไหม
โอ้ยแดงเถือกลูกหนึ่ง
อันนี้มันคือ
เออ หลุดครับ ตัวบักใหญ่หนึ่งแดงเถือกเลยเมื่อกี้สัตว์ขีบแดงเลย อืม ขั้นไหนเนาะ ขั้นไหนบ่มี โอ้ย นี่ขั้นหนีมั้งขั้นหนีมั้ง โอ้ยป่าหมอตะกับ กับ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำทับลานครับอ่างน้อยๆครับบ่ใหญ่ครับ อยู่ในหุบเขา ก็มีพวกเพิ่นหว่านแหอยู่พู้นอยู่มุมพู้น มันก็มีแต่ ต้นลานครับสมชื่อทับลานนะครับ ตะเพียนครับปลาตะเพียน บ่ ไปเลย สะบัดเราไปกันนั่นแล้ว
สะบัดเราไปได้ทีเดียวเลย
อืม เอากินสองคันเลยมั้ง กินสองคันเลยมั้ง เอา
แดนมากก็ไป
เวลากินกินสองคันเลยเนาะ เวลากินเรากินสองคัน เพี้ยนใหญ่ขึ้นกันนะ
เพี้ยนเนาะ
เออเพี้ยนใหญ่ เป็นฝูงเลยมัน กินสองคันเลยบัดนี้เอาคันหนึ่งก็ลากเลยบัด เอา เดี๋ยวนะ สองคันเลย คันหนึ่งก็ลากเลย โอ้โอ้ โอ้ ใส่ยังไงครับนี่ เอ้ยคันนี้คันหนึ่ง เอา นี่กินด้วยกัน เวลากินกินสองคันเลย มาเป็นอันนี้นะ อยู่แล้วตัวนี้หายไปแล้ว ลูกสมเอาเอาเอาตัวนี้ โอ้บ่อยู่สม อยู่อยู่เอาอยู่ อืม อืม เอาสองคันเลย เอา ครับ โอ้ย อื อืม โอ้ อยู่อยู่ ปลาตะเพียนบ่
เปลี่ยนบ่
ว่าก็จะเป็นปลานิ่นเลยนะโผล่ขึ้นเหรอ ขึ้นแบบนี้น่าจะเป็นปลานิ่น
อันนี้อันนี้
เออแต่ลอยอะ น่าจะเป็นปลานิ่นลอย แต่ตะเพียนบ่ลอยเออเออเออ แต่ตะเพียนบ่ลอย
อันนี้อันนี้อันนี้
ยกมันขึ้นเลยนะ ยกขึ้นเลย อืม ยกขึ้นเลย มาแล้วครับปลานิ่น ถึงมา โอ้ไป หมอสั่งเหยียบ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย ดวง ปลานิ่นปลานิ่นครับปลานิ่นอีกแล้วครับ ปลานิ่นครับ ปลานิ่นครับปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่นครับ อีกสองเลย อยู่ ปลานิ่นครับปลานิ่นอีกแล้ว กลับแล้วครับ ก็ถือว่าบ่เหี่ยวครับก็พอมีโตครับสังเกตว่าจากพวกหนาๆเพิ่นตกอยู่เพิ่นก็ พอได้อยู่ครับ เสียดายครับไม้แรก มันนิ่นโบสิได้ตักอยู่แล้วรุดครับ แต่บัดนี้ก็ พอได้วัดเล่นอยู่ครับนี่ก็สี่โมงแล้วครับ มาเบิ่งครับบัดนี้ อ่างเก็บน้ำทับลานครับ เบิ่งโตปลาครับ อืม ได้ ปลานิ่นสองตัว ตะเพียนสอง ปลาตัวหนึ่งปลาหมอทางเหยียบตัวหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ